สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำระบบปั๊มน้ำของบ้านผมนะครับ ซึ่งใช้ไฟจากแผงโซล่าเท่านั้นเลยนะครับ ตัวนี้ก็คือถังน้ำบ้านผมนะครับ แล้วก็จะมีแผงโซล่าอย่างที่เห็นนะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะมาอธิบายวงจรแล้วก็การวางท่อน้ำนะครับ เรามาดูกันทีละชิ้นก่อนนะครับ ตรงข้างล่างจะมีแผงโซล่า4ตัวนะครับ 4แผงอย่างที่เห็นครับผม ก็จะเป็นแหล่งไฟนะครับ ที่จริงมีแค่แผงเดียวก็พอครับ รันได้ ข้างบนจะมีสวิตช์นะครับ ซึ่งจะเป็นสวิตช์ที่จะวัดระดับน้ำนะครับ แล้วก็จะหยุดการทำงานของปั๊มน้ำข้างล่างนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูตัวนั้นนะครับ จะหยุดการทำงานของปั๊มตัวนี้ ถ้าเกิดว่าถังน้ำมันเต็มแล้วครับ ถ้าถังน้ำไม่เต็มมันก็จะ ปล่อยให้ไฟมันไปตรงที่ตัวปั๊มน้ำข้างล่างครับผม มาดูกันใกล้ๆนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ มี แผงโซล่า4แผงนะครับ แล้วก็มีเป็นตัวยึดเหล็กที่เขามีให้ซื้อครับผม มี 1-2 ตัวมันก็จะวิ่งได้นะครับ แต่ว่าถ้ามี 4 ตัวขนาดมีก้อนเมฆนะครับ มันก็ยังวิ่งได้ครับ ตัวสวิตช์นะครับ ดูใกล้ๆอีกทีก็คือจะเป็น ก้อนนี้นะครับ มีสายไฟวิ่งออกมาครับ ผมใส่หมวกให้มันกันฝนนะครับ ตัวสายไฟตัวนี้มันก็จะวิ่งลงไปข้างล่างนะครับ เดี๋ยว เรามาดูข้างล่างกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไงครับผม คราวนี้เราจะเห็นว่าข้างล่างนะครับ ก็คืออย่างที่บอกมีสายไฟวิ่งลงมานะครับ แล้วก็จะวิ่งเข้าตัวปั๊มตัวนี้ครับผม ซึ่งปั๊มตัวนี้จะได้น้ำมาจากถังนี้ครับ แล้วก็มีน้ำประปาเข้าถังนี้ครับ เป็นท่อฟ้าๆที่เห็นครับ คราวนี้มาดูที่ปั๊มนะครับ จะมีอุปกรณ์ในวงจรที่น่าสนใจอยู่2อย่างครับผม อย่างแรกนะครับ ก็คือตัวนี้ครับผม มันคือที่ปรับโวลต์นะครับ ก็คือมันจะปรับโวลต์ให้คงที่เสมอครับผม แล้วก็แอมป์จะขึ้นหรือลงตามแรงของไฟที่เข้ามาครับ ซึ่งมันก็แล้วแต่ว่าแดดมันแรงเท่าไหร่ครับ ตรงนี้นะครับ ก็คือข้างๆตัวปั๊มนะครับ ตัวนี้ มันจะเป็นสวิตช์ครับผม ซึ่งจะวัดแรงดันของน้ำครับผม ความแรงของมัน แล้วก็ถ้าน้ำมันแรงจนมีโอกาสที่ท่ออาจจะเกิดความเสียหายครับ มันก็จะดับไฟของวงจรนี้นะครับ อันนี้ก็จะมี แผนผังนะครับสำหรับการทำท่อนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็ค่อนข้างจะง่ายครับผม ตรงนี้ก็จะมีแผนผังสำหรับสายไฟนะครับ มีสวิตช์2ตัวนะครับ ก็คือสวิตช์วัดระดับ ความสูงของน้ำนะครับ แล้วก็สวิตช์ที่จะวัดว่าน้ำมันมีแรงดันสูงเกินไปหรือเปล่าครับผม ก็แค่นี้นะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับการ ต่อสายไฟของคุณผู้ชมนะครับ หรือว่าการติดตั้งระบบของคุณผู้ชมครับ สวัสดีครับ